หม้อหุงข้าวชาร์ปคอมพิวเตอร์ไรซ์ระบบ Direct Access กดเพียงปุ่มเดียวได้เมนูที่ต้องการ
เข้าสู่ช่วงอร่อยง่ายๆ ตามสไตล์ Modern Living Solution นะคะ สูตรสำเร็จของชีวิตทันสมัยค่ะ ยังอยู่กับคนสวยของเราคุณเจี๊ยบพิจิตราเช่นเค้
โอ ยไม่ขนาดนั้นค่ะพี่เดียก็สวย
ย ขนาดนั้นแหละพี่ต้องการแค่นี้
ชมกันเองนะ
คือให้ชมกันไปมาอะไรแบบนี้นะคะ
<laughs> โอเค
แล้ววันนี้คนสวยมีเมนูอะไรมาให้คนสวยชิม
โอ้โห
แค่เนี้ย
เป็นเมนูง่ายๆเลยค่ะพี่เดียข้าวหน้าหมูนึ่งค่ะ
อุ้ยดีนะ คือพี่รู้สึกว่ามันจะต้องเร็ว แต่ที่แน่ๆ มันต้องอิ่มท้องด้วยแน่ๆ
ใช่ค่ะเร็วแล้วก็อิ่มท้อง
เอาอย่างนั้นเลยค่ะ นี่จริงๆ ถ้าพูดถึงเห็ดฟางเนี่ยนะคะ เป็นแบบสุด love my favorite เห็ดเลย
อืม จริงเหรอคะ
เห็ดที่ชอบที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆ แล้วมันมีประโยชน์มหาศาลนะคะ และที่สำคัญเหมาะกับคนที่รักความสวยความงามแล้วก็รักสุขภาพ
ค่ะ อ่า
รักหุ่น slender ด้วย เพราะว่ามีแคลอรี่ต่ำไขมันน้อยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ที่สำคัญเนี่ยแร่ธาตุวิตามินเกลือแร่ต่างๆ รวมทั้งโปรตีนคาร์โบไฮเดรตฟอสฟอรัสวิตามิน
อืม
บี หนึ่งวิตามิน
ค่ะ
บี สอง วิตามิน ซี กรดอะมิโนต่างๆ ที่ร่างกายมนุษย์ต้องการนะคะ ครบถ้วน เพราะฉะนั้นกินเห็ดแล้วแข็งแรงไม่อ้วน
ค่ะ อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีวิธีเลือกนะคะ แล้วก็ต้องมีวิธีการเก็บรักษาจะต้องทำอะไรยังไงบ้างเลือกยังไงไปดูเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
การเลือกซื้อเห็ดฟางต้องเลือกดอกที่แห้งสนิทไม่ฉ่ำน้ำ ให้เลือกดอกตูม มีเยื่อหุ้มกระเปาะคล้ายรูปถ้วยรองรับ จะเป็นเห็ดที่สมบูรณ์ เมื่อซื้อมาแล้วยังไม่รับประทาน แนะนำให้ห่อด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์เก็บไว้ในตู้เย็น จะอยู่ได้นาน ห้าถึงเจ็ด วันเลยล่ะค่ะ
แต่พี่เดียทราบไหมคะว่าเห็ดฟางเนี่ยทานสดไม่ได้นะคะเพราะว่าเขามีสารยับยั้งการดูดซึมของอาหารค่ะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยขาดสารอาหารได
หร้อเอออันนี้ไม่ทราบเลยนะ
เพราะฉะนั้นใช่ เวลามาทำอาหารเนี่ยต้องทำให้เขาปรุงสุกก่อนอืมืแล้วตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งของวันนี้นะคะนั่นก็คือนี่ค่ะเป็น
อ ม หม้ออุ่นทิพย์คอมพิวเตอร์ไร
ใช่ค่ะซึ่งมีตะแกรงมาให้ด้วยนะคะซึ่งตะแกรงในวันนี้เนี่ยช่วยได้เยอะเลยเพราะว่าเราจะหุงข้าวไปด้วยแล้วก็ทำเมนูไปด้วยปิดนะคะ
ซ์ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
ข้าวสวย
กดปุ่มเขาสวยเลยนะคะ
แล้วน้องเจี๊ยบก็ไม่ต้องทำอะไรกับมันอีกแล้วนะคะ
รออย่างเดียว
ถูกต้องง่ายจริงๆ
ง่ายมาก
นอกจากนี้นะคะยังง่ายมากเลยเพราะว่าช่องระบายไอน้ำเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะถอดไปทำความสะอาดได้ง่ายมาก
ค่ะ อืม
แล้วก็เอาลงไปเหมือนเดิมแค่นี้เองค่ะส่วนด้านในเนี่ยก็จะมีฝาชั้นในนะคะ
ว้าว
ก็สามารถถอดออกมาแล้วก็ไปล้างได้อีกต่างหากเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวในเรื่องของการหมักหมม
ค่ะ อืม อ่า
ความสะอาดสำคัญที่สุดโดยเฉพาะสิ่งที่เราจะต้องกินเข้าไป
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
หลายท่านอาจจะจดสูตรไม่ทันนะคะ เข้าไปดูได้เลยค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยซิตี้ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือสนใจในเรื่องของการทำ ดี ไอ วาย น่ารักน่ารักนะคะ
ค่ะ
ตกแต่งจานอาหาร อันนี้สำคัญมากเพราะจะทำให้อาหารทั้งอร่อยแล้วก็สวย
อืม
นอกจากนี้นะคะ ใครสนใจทำอาหารฟิวชั่นเนี่ยก็มีสูตรให้ด้วย
ค่ะ อืม
ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ชาร์ปวีคลับ ดอท คอม นะคะ แต่ว่ายังไม่จบค่ะ ช่วงนี้พิเศษนะคะเข้าไปนะคะที่
อืม
Facebook ของ ชาร์ป วี Club นะคะ ถ่ายรูปของตัวเองคู่กับเครื่องไฟฟ้าชาร์ปนะคะ เอาแบบชิ้นเล็กๆ อย่างเช่นหม้อหุงข้าวเงี้ยก็ถ่ายคู่
เซลฟี่อย่างเงี้ยเหรอคะ
อะไรเซลฟี่ แล้วก็โพสต์ไปที่ Facebook ของ ชาร์ป วี Club แค่นั้นเอง ก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลนะคะ เป็นกระติกน้ำร้อนฮอตต้าชาร์ปหรืออาจจะได้ gift voucher ไปช้อปปิ้งสบายๆที่เซ็นทรัลก็ได้ นี่สุกยังน้องเจี๊ยบพี่หิวแล้ว
สุกแล้วค่ะ สุกแล้วเตรียมเปิด
อ่ะเปิดได้เลยค่ะ
เอาเลยนะอู
โอ้้ยหอมหวนชวนกิน
น่าทานมาก ขออนุญาตดึงออกมา
เดี๋ยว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 ไม่ต้องค่ะไม่ต้องค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเขาจะสอนให้วิธีนี่ง่ายมากเห็นไหมว่ามันมีกิ่ง
ได้ อ๋อ
อยู่ตรงนี้นิดนึงนะเราก็
ค่ะ อ๋อ
แค่นี้เอง
โอ้ยเก๋อะ
เก๋เปล่าให้มันรู้
โอเค
รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนี่สำคัญนะคะ ช่วยชีวิตได้เยอะมากเลย
ได้เลย เรามาจัดจานกันดีกว่า
นี่ค่ะ นอกจากหุงข้าวสวยแบบนี้แล้วนะคะ ยังทำได้อีกหลายอย่างนะคะ
ค่ะ
น้องเจี๊ยบข้าวเห้นียวก็ได้ข้าวต้มก็ได้โจ๊กก็ได้ข้าวกล้องก็ได้ทำเค้กยังได้เลยอะค่ะ
โอ อืม
ตุ๋นก็ได้
อ๋อเหรอคะ
ใช่ค่ะ เราจะไปแคร์อะไร
อร่อยค่ะ จริงๆแล้ว
โหดีจังเลยค่ะ
หมูนุ่มด้วยค่ะนี่
โอ้โห บอกแล้วว่าการเลือกอุปกรณ์ที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องเจี๊ยบมากเลย
อืม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่จะบอกว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยน้องเจี๊ยบก็ยังอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวจะสลับให้น้องฟินมาบ้าง เชฟฟินนี่เขาก็ทำอาหารอร่อยเหมือนกัน
อืม
<laughs> โอเค ส่วนวันนี้บ๊ายบายคุณผู้ชมก่อนละกันค่ะ